สนับสนุนข่าวโดย
บริษัทรัตนเภสัชยานยนต์จำกัด ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์ รัตนเภสัชยานยนต์ บริการประทับใจที่คุณสอบถามได้จากคนรอบข้าง นายบัณฑิต เทวีทิวารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นบรรจุใหม่ หรือรับโอนมาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ มีนายประดม รัชเวชท้องถิ่นจังหวัดกล่าวรายงาน มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 117 คน ณ ห้องประชุมโรงแรมโคสิตฮิลล์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ทางนี้สำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์จัดโครงการพัฒนาศักยภาพข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นบรรจุใหม่ หรือรับโอนมาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ขึ้น เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้พื้นฐานในตำแหน่งหน้าที่ที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีวิสัยทัศน์ในการตัดสินใจแก้ปัญหา และมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานราชการท้องถิ่น เช่น กฎระเบียบต่างๆของราชการ การปลูกฝังค่านิยมอันดีงามในองค์กรและค่านิยมคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต ความรักองค์กร จิตสำนึกในความเป็นข้าราชการท้องถิ่น โอกาสนี้นายบัณฑิต เทวีทิวารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่า ขอให้ผู้เข้ารับการอบรมข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นบรรจุใหม่ หรือรับโอนมาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ยึดหลัก 3 ข้อในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตาม คือบทบาทนักวิชาการ การเป็นนักวางแผนและการเป็นนักบริหารจัดการ